จะไป
อ้าว เอาถาดมาลูก จัดถาดบาดนี่
อ้าว โอ้พี่น้องเอ้ย
เด้อพี่น้องเอ้ย นี่นะ ตำถาดน้ำยายเนาะโอ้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 ย สวัสดีค่ะพี่น้องพรกับยายเนาะ ยายฝากพี่ฝากน้องฝากช่องวาสนาหาอยู่หากิน ฝากกดติดตามฝากกดแชร์กดไลค์ในเด้อพี่น้องสุขุสุขคนเด้อทั้งผู้ไกลผู้ไกลยายขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อมามื้อนี้ยายสิพาพี่พาน้องตำถาดเด้อมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งมาชม มากินน้ำยายพร้อมเด้อว่ายายใส่หยังแน่ พี่เด้อพี่น้องบักพริกเด้อ เอาเผ็ดๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ ว้าย เอาเผ็ดๆนี่ยายโอ้ย ยายมีสูตรตื่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อเอาใส่กระเทียมก่อนพี่น้อง ใส่กระเทียมลงไปใส่เขียบ โอ้ยตำบักพริกให้มันเล็กๆก่อนพี่น้อง ก็เป็นกระเทียมพี่น้องนี่ หอมหอยหอมหอยหอมกระเทียมนะพี่น้อง
ยายก็เป็นตาเผ็ดแท้
ไปมาว่าแล้วลูกเอ้ยจับเลยนี่
คันบ่เผ็ดมันก็บ่เด็ดเนาะ
จุกๆจับๆจิบๆเลยนี่ ลองได้มาเบิ่งเลยพี่น้องมาเบิ่งเลย ลงไป ใส่มะเขือเทศลงไปก่อน นี่พี่น้อง ใส่มะเขือเทศลงไปละลายๆ จักหน่อย มะนาวลงก่อน
ใส่มะนาว
เติมน้ำอีกอันหนึ่ง หน่วยเขียวๆนี่คือเปียกเนาะพี่น้องให้หอมเปียกพันนี่หอมเปียกพี่น้อง เอายายใส่น้ำตาลน้ำก่อน ใส่น้ำตาลน้ำก่อนเนาะ
เพราะอะไรยายสิหวาน
อ้าว
กล้าเป็นตาเด็ดแท้ยาย
ว่านี่ ว้ายบ่ว่าแล้วลูกเอ้ย ใส่น้ำปลาร้าเนาะพี่น้องเนาะ น้ำปลาร้าใส่ลงไปเลยนี่3 ช้อนอ้าวสวยเลยเข้าว่าพี่น้องเอ้ยเข้าว่านัวๆจัดไป อันนี้กับผงนัวเนาะพี่น้อง
ผงนัวกับนัวๆดิยายใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยหลายมันบ่แซ่บ
จัดไปลูกเอ้ย อันนี้ก็คือน้ำปลา แบบนี้
ยายบ่ใส่บักกอกติยาย
ไปอยู่ เอาวัสันประกอบ
เอา
ร้านน้อยกับเผอิญได้พี่น้อง จ้าเป็นหยัง ก็ประกอบเห็นประกอบไฮโลดที่อ้วนๆนะ เอ้ยพี่เสียบคัดแขนว่าบัดนี่ พี่น้องเอ้ยโอ้ยแม่มัน เด่นจริงครึ่งเลยพี่น้องเอ้ยโอ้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 ย ปฏิโทปฏิถึงปฏิทัง โคตรแท้ เอาตะกล้องชิมน้ำมันก่อนลูก เอาชิมน้ำมันก่อนแกะ ไหน
น้ำปลาหน่อยนึงยายแซ่บเลยแซ่บบักคัก
น้ำปลา
พอแล้วยาย
นี่ อ้าวพี่น้องบัดนี้ ยายเอาบักฮุงลงเนาะ แม่พี่น้อง กินเด้อตำถาดน้ำยายเด้อมื้อนี้เด้อตำถาดเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งโคกเผ็ดทั้งโคกบ่เผ็ดเด้อพี่น้องมีสองโคกน้ำกัด เห็นไป
ปาดยาย
โอ้ย แหม
สีสันคือโอ้โหรสชาติก็อร่อยมากเลยนะซิมน้ำว่าหั่น
อร่อยตัว แซ่บเด็ดแล้วเนาะ ว้าย เอาเลยบาดนี้
พี่น้องเอ้ยทำมากินตำถาดนำกันเด้อ
โอ้ยบัดนี้คักเลยพี่น้องพุทโธธัมโมสังโฆ
อยากกินซื่อๆก็ไอแล้ว
พี่น้องเอ้ยพุทโธธัมโมสังโฆ เอาเลย อ้าวกดเลยได้ปะ
ชิมก่อน
เอาชิมก่อนสิเอาตากล้องอยากชิมไหมพี่น้องตากล้องเห็นหอมนัวเลยอยากชิมไหม เอาเลยเด้อตากล้องโอ้ย มึงในพี่น้อง เป็นไง สุดยอดมั้ย สุดยอดแล้ว
คือแบบ แซ่บไหม
อ้าว เอาถาดมาลูก จัดถาดบาดนี่
อ้าว เด้อพี่น้องเอ้ย
เด้อพี่น้องเอ้ย นี่นะ ตำถาดน้ำยายเนาะโอ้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 ย พี่น้องบาทนี่
ปาดทีโท
สุดยอด บาทนี่พี่น้องเอ๋ย เอาตำครกนี่ก็แบบนี้พี่น้อง
พี่น้องมีอีกครกหนึ่งเด้สองครก
ข้าวลูกน้องเด้อตำบ่เผ็ดนี่เลยลงนี่เด้อ
อันนั้นของยายเด้อพี่น้อง
อันนี้ของยาย
มันนี่ตะกล้องสิกินน้ำยายเด้อพี่น้อง
มันนี่ตะกล้องจะกินน้ำกันกับยายได้มีผู้ไทย ให้อยู่พี่น้องมานี่ อ้าวมาเด้อ
มันนี่แฟนตะกล้องสิเป็นผู้ชายให้
พี่น้อง คกสากกระเบียไว้นี่ก่อนพี่น้องลุยบาดนี้ มากิน
จ้า
ตากล้องเด้อพี่น้องเด้อ
มันนี่ตะกล้องมากินน้ำยายเด้อพี่น้อง
ลูกสาว
ยายบ่มีหมูกิน
ลูกสาว หลานน้อยไปกินน้ำหลานน้อยย่าน รวยใส่เลยลูก
มาแม่นงกิ้ง
มาไม่ละ
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกัน
มาแม่มารวยใส่ลูกมามานี่
พี่น้อง
ไงลูก แซ่บไหมน้อง
เลิศ
แซ่บดี
มาเด้อพี่น้อง
รวยใส่ลูก
ป๊าด ตำบักหุ่งยายมาเด็ดคักแท้พี่น้อง
โอ้ย แซ่บตัว
ตากล้องเขาจะมาจากกรุงเทพฯเด้จ้ะ
ขนาดน้ำยายนี่ถ้าเอาครกบ่ต้องล้างไหมพี่น้อง
พี่น้อง
ครกบ่ต้องล้าง ยายกะเผ็ดเด้นี่ โอ้โอ้ เผ็ดลามมาฮอดยายกะ
เลิศ
รวยใส่เลยตากล้อง รวยใส่
ผักเลยพี่น้อง กินไหมยาย ผักนี่แม่ กินได้หลายอะ
อะไรกินหมู ไม่ใช่ว่าไข่ดาวบุรีพี่น้อง ยำบ่ขาด รวยใส่เลยตากล้อง แซ่บบ่แม่ตำ
แซ่บ
นั่นแหละ มากินนำยายเด้อพี่น้อง สุผู้สุคน กะซั่นกะส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ คลิปสิมาจั่งพ้อกันกับยายใหม่ ยายฝากพี่น้องเมิดสุผู้สุคน ยายฝากช่องวาสนาหาอยู่หากินเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ ยายขอบบุญขอบคุณเมิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งผู้ใกล้ผู้ไกล มากินนำยายเด้อ ตำถาด ตำพระถาดใหญ่มื้อนี้พี่น้องมาเด้อ แซ่บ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  สุผู้สุคนเลย ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ